บริษัทเอกชนลาวและเกาหลีใต้ร่วมมือสร้างโรงงานอันดงโซจูในสปป.ลาว ทั้งยังมีการเซ็นสัญญาบันทึกการส่งแรงงานลาวเข้าไปศึกษาเรียนรู้งานในประเทศเกาหลีใต้ที่จังหวัดคยองซังบุกโด เพื่อกลับคืนมาเป็นแรงงานที่มีคุณภาพในสปป.ลาว โดยมีบริษัทแม่ของลาวขาเข้าขาออกจำกัดผู้เดียวสปป.ลาว และโรงงานเมียนยีนอันดงโซจูประเทศเกาหลีใต้โดยการเซ็นสัญญาครั้งนี้ถือเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินการไปสู่โครงการในอนาคต และคาดว่าจะช่วยสร้างอาชีพให้กับประชาชนมากขึ้น และเป็นแรงผลักดันเศรษฐกิจอีกด้านหนึ่ง โดยเฉพาะทดแทนการนำเข้าแรงงาน ทั้งนี้ครับยังมีอีกหลายโครงการที่เกี่ยวข้องครับ เช่น ร่วมมือสอนนักเรียนนักศึกษาลาว ในการสร้างอาชีพและประสบการณ์ อาชีพเสริมความงาม การดึงดูดการลงทุน จัดการผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยว โครงการส่งนักเรียนนักศึกษาไปเรียนรู้ทุกโครงการที่มีความร่วมมือกับประเทศเกาหลีใต้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทร์